สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ในรอบนี้นะครับก็ปัญหาของผมคือ ชุดโคมไฟหน้านะครับหลุดออกจากหู support ด้านข้างนะครับ ซึ่งหลุดทั้งสองข้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายและขวานะครับ ทีนี้เวลาเราขับรถก็จะทำให้เรามองไม่เห็นถนนนะครับเพราะว่าไฟมันจะ แหงนขึ้นด้านบนนะครับ สองตาเพื่อนร่วมทางครับ ส่วนวิธีถอดออกมาดูนะครับก็จะมีน็อตสี่ตัวนะครับด้านหน้าสองตัวแล้วก็ ด้านบนนะครับอีกสองตัวนะครับ ก็หมุนน็อตออกก็สามารถดึงสไลด์ออกได้เลยนะครับ หลังจากที่ถอดมาดูนะครับก็พบว่ามัน มันแตกนะครับ แตกหักแล้วก็ขาดออกจากกันเลยนะครับทำให้แกนตรงนี้หลุดออกมานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ารถอายุใช้งานมานานนะครับทำให้โช้คด้านหน้า ไม่นุ่มนะครับโช้คกระด้างแล้วนะครับ ส่วนวิธีแก้ไขของผมนะครับก็จะทำแบบชั่วคราวนะครับง่ายๆนะครับ ส่วนหน้าตาของหูด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะแตกหักแล้วก็หลุดเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับแก้ไขยังไงก็สามารถคอมเมนต์แนะนำแล้วก็ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ส่วนผมเองนะครับผมจะใช้เป็นกาวร้อนนะครับ ซึ่งชั่วคราวไปก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเนื้อหามาฝากประมาณนี้นะครับ หากใครที่ชอบคลิปเนื้อหาประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ